ฮัลโหล
ฟังล่ำเป็นล่ำอีหยังบอกอาจารย์แม็กไหมลูก
ลำพื้นครับ
ล่ำหยัง
ล่ำพื้น
เออ ล่ำพื้นกาฬสินธุ์ขอนแก่นหนองหานหนองคายเชียงรายเชียงตุงพัทลุงสงขลาวาไปโลด
<laughs> ล่ำพื้นจากน้องไออุ่นครับ
วันธนากาบก้มทุนบาทธุลีก่อน ประทานพ้นวนขอขอพระคุณปางนี้ แม่นเวลาตีลำวังคำก่อนฟอนเอ็นประหัดแผ่นยกไว้ วนน้อมเหนียวจ้า ยามเมื่อยกใส่หน้าขนิ่งแห้งความหลัง คุณครูบาเคยสอนแต่งก่อนหอนเหลือง นำว่าอินตาเจ้าประพันธ์ก่อนคนเก่าเพิ่นหากสอนแต่เขา เดิมเรื่องก่อนคน ลูกหลานขอเพิงสนจนกระทั่งอนันตาขอให้บุญพลาน้ำพ่อแม่เฮาให้หายหอน อนาทอนแนวหายให้สูญหายดิมเป่าขอให้พวกหมู่เจ้าสบายบ้างคู่สุคน บุญกุศลครั้งนี้นำส่งอานิสงส์ ขอให้มีเงินทองลาบรวยน้องเงินล้าน
ป้า
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับสุดยอดครับล่ำพื้นจากน้องไออุ่นนะครับฝึกซ้อมโดยหัวหน้าหนึ่งสุรชาติพ่อใหญ่หนึ่งสุรชาติฝึกซ้อมให้
บ
แมนค่ะ
มวนบ่มวนกับไปดาพ่อใหญ่หนึ่งผุน
ว้ายมวนบัดนี้ล่ะที่แรกแยกคำฝอยบ่ได้คิดว่าบักลาสิล้ำจังชีล้ำพื้นน่ะนะ
สีล่ำแนวไหนย่าย
นอนเกียกไปกิ้งไป
เฮ็ดจังไหนเอาเฮ็ดเบิ้งกันนะเฮ็ดเบิ้งกันนะ
บ่มันขั้นไข่พด
เอาเตี๋ยเอ้ยยุว่าเกิดไว้หมอนี่เออคุณพ่อหนึ่งสุรชาติหัดให้ใช่ไหมลูกฝึกให้ครับผมคุณพ่อด่าไหมพ่อหนึ่งด่าไหม
ครับ บอครับ
ใจดีบ่
ใจดีครับ
เออสุดยอดนะครับผมเอาวันนี้น้องแพนดี้น้องแพนดี้ขอไม้ด้วยครับน้องไออุ่นเออ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
น้องแพนดี้เสียล่ำก่อนเป็นล่ำพื้นเป็นล่ำสังวาสดิงตาเขาเนี่ยบอก
แม่นจ้า
เอาล่ำลูกล่ำบัดนี้
ขี้
ขี้หวย
แล้วแต่อาจารย์แม็ก ถือบ่ลูก หรือเป็นล่ำขอนแก่น
การเปลี่ยนหมอ
โอเคครับ ฟังรับจากน้องแพนดี้ลูกโอเค
นางเอกหน่อยหัดล่ำ
ย่อพระหัตถาตังตังเทียนประทีปซอง ขอขมาพวกพี่น้องลุงป้าผู้นั่งฟัง หามันผิดพลาดพังบทบาทอักขลาทั้งสุนทรและว่าทาบอกของงามบัดยามลอง ลำบ่ห้องเสียงบ่ให้บ่ถูกใจอภัยแน่ ผิดบอนใดหนูสิไปคอยแก่ให้เห็นหัวหอมทาง ให้สมเงินขาจ้าง ทั้งพ่อแม่ผู้ไปหา รัตนศิลป์อินตาผู้เพิ่นสอนยังหมายมุง การปรับปรุงยังเดินนาให้สมใจศรัทธาพวกพี่น้องผู้ล่อเบิง หนูมาอาศัยเพิง พอได้เรียนวาดลองทำน้องเพื่อนพ่อแม่สอน ทั้งบทก่อนเพิ่นแต่งให้หมอลำใหญ่มีตระกูลขอให้บุญนำพา อย่าสะลืมหลานน้อย ขอให้สนับสนุนให้ กำลังใจให้หนูแน่ ขออีพ่อทั้งอีแม่ซอยกดแช่ส่งให้ มาไล่หน่อยปอนใส่คอ เออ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  พี่น้องเออ
สวดสวดสุดยอดนะครับขอ หัวใจรัวๆให้กับน้องแพนดี้ด้วยน้องแพนดี้กะเพิ่งฝึกฝึกได้บ่จักบ่จักมือพี่น้อง
ป้าดฝึกได้บ่จักมือได้ช้ำนี่
อัจฉริยะไง
อัจฉริยะ
มีความสามารถและก็เข้าใจหลักการ แล้วแหละ
จ้า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าใจหลักการเหลือให้เข้าใจ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ สี perfect มากกว่านี้เลย
เลี้ยนไปโลดหลายยายฝอยเลี้ยนจนว่าเถ่าปานนี้ก็ยังบ่ได้ซ้ำสูอยู่
<laughs>
ซัวคัก <laughs> น้องเสียงดีแล่นดีคันว่าขึ้นที่แรกข่อยคิดพ่อนางเอกฝุ่นนางเอกทั้งแม่งขอนแก่นนางเอกเหมียวลัคนาด้วยเสียงเราดีคือกันเด้
เออ พูดหน่อยๆคือกันพูดจังสี่หลับเหมียวก็ได้แต่กี้
เออพูดหน่อยๆคือกันสมัยกี้อยู่กับคุณหมอเด้
แมน
เออแต่ว่าอันนี้เพื่อนนี่ก็โอ้เสียงดีคือกันอีหลาอนาคตไปไกลอยู่ลูกเออขันมีคารถนะ
<laughs>
หยอกซื้อดอกมันเสียงดีอยู่เอาฝากพี่น้องติดตาม
เออ บานนี้ บานนี้ให้อัน พี่น้องนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเขามาวันที่ยี่สิบสี่นะครับบัตรที่พี่น้องให้น้องๆเนี่ยมอบเพลงพี่ๆพระเอกนางเอกเชิญบนเวทีครับผม
จ้า พี่ๆค่ะเตรียม
พี่ๆพระเอกนางเอกเชิญบนเวทีและได้แล้วนะครับหอดคิวมูเจ้าแล้ว
เสียงเอื้อนว่าเป็นตาว่างเว้งเถอะไปบ่กัน
ทุกคน <laughs>
มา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  มาอาจารย์
เออ เสียงเหมือนเหมียวลัคนามากโอเคครับ อ่าขันผู้ใดเสียงดีเนี่ยจากน้อยล่ะกะมาล่ำสังวาสของเฮ้านะครับไปกะสิออกมาคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกัน
ครับว่าสิมาสมัครพระเอกอยู่ครับ
สมัครพระเอก
เอา
ครับ
เอาว่าความสามารถของพระเอกมีอย่างเนี้ยฮัน
กินก๋วยเตี๋ยวเบิร์ดถ้วยครับ
กินก็โอ้ยป้าเจ้าคือสามารถเขาชื่อเก่งแท้
ว้ายมาทานแล้วเนาะ
มาตรฐานบ่ธรรมดา
ว่ากินก๋วยเตี๋ยวเบิร์ดถ้วยนึงกูดิ
ป้าดมาเก่งค่ะเก่งแน่แท้
เขาไม่ได้เอื้อนกินดอกอาจารย์
เอ้ยหนังสัน
ชี้แตก
จะ
ว่า กินก๋วยเตี๋ยวหมดถ้วยกับมาซอคน
มา
เออเดี๋ยวละความสามารถพระเอกเขาอ่ะ
ตานายแท้ พระเอก
ครับ
มาร์ทพระเอก อา โต้งนะครับพระเอกไนท์พระเอกปักกี้พระเอกฟรีดอม นางเอก
ก็ยืนซับ
คิมมี่
จ้า
ปูเปี้ยวแจ๋วปานทิพย์
มานางเอก
กาฟิลปดดาน้ำส้มปนิสลาหญิงสุกัญญา
คำฝอยร้อยล้าน
คำฝอยเขาลงสระอาเจ้าของกับคำฝอย
แต่ว่า แต่ว่าคืออยู่เนี่ย
ฮะ
คือคือคือนางเอกอยู่เนี่ยได้คำฝอยนี่คืออยู่
คือ คือนางเอกคณะไหนอาจารย์
บอกคือคณะใดดอกคือหนังไหมคือนางเอกหนังไปสันไหมเจ้า
หนังอย่างอ่ะ
อ่ะหนังยังยัง
นางทาส
ว่า
จะกับว่าบาป
คำฝอย
จ้า
อาจารย์แม็กนางเอกนี่ซื้อลงสระอาเบิดเจ้าตั้งสายาให้คำว่ามันลอยล้านเด้เขาลงสระอาเบิดคำฝอยอย่าง
ฮะ
คำฝอยโสขีตาติ
สระอาเนาะ
<laughs> ลงสระอาคำฝอยกินขี้หมาเพียงสันเนาะ
เอา สับสับบ้านกัน สับบ้านกันไหม
เออเอา
เออมันจังสิเห็นหน้าทุกคนเออเอาเอาจักจักก็ได้
บ่สับดอกลูกมันเห็นขึ้นตรงขึ้นไปยับขึ้นไปได้เลยตรง เออได้อยู่ได้อยู่ฝอย
เออได้ ยืนไป โอ้ยเรียงกันเป็นแถวกินข้าวมาแล้วหรือยังเนาะ มีแต่ผู้ใจจอยแท้ย่ายฝอยละเป็ดหนาเป็ดหลังมาเป็นรถแย่แกบเดี๋ยวนี้
กินหลายผลเนาะ
บ่กินหลายดอกอาจารย์กินผู้เดียวนี่ละ
โอ้บ่เป็นหลายจังซาน
หลายจังใด
โอ้ยเจ้ากินคักกินแน่ไว้กินว่าบัดยะบัดยะกินโพดกินโพดจังสีน่ากินผู้เดียว
จักจักแนวใดบุยขอบคุณพี่น้องนะคะบัดนี้พี่น้องจะได้พบกับความอบรมสำราญของทีมงานรัตนศิลป์
เอา
ครับผม
เอาเดี๋ยวหน่อยสามคนนี่สักก่อน
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ซื้อบัตรมื้อนี้ วันที่หนึ่งสิฮอดนี่เด้กะสิถือกรางวัลที่หนึ่งพร้อม
ปาด
ถือกแล้วเพิ่นกะสิจ้างรัตนศิลป์คือเก่าเด้อพี่หมอ
ปาด ทั้งกินทั้งหอทั้งขอคารถ
แมน
เออ
เพิ่นว่าอังซี่พี่หมอครับ
วางใด
ว่าจังไง
สำหรับใครที่จะมาชมหน้าเวที
เออ
สามารถซื้อบัตรได้บ่ครับ
ได้สิเพราะว่า
ซื้อ ซื้อบัตรกลุ่มปิดก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้
เขา
จังไหนครับ
การการซื้อบัตรนี่เนาะพี่น้อง ประโยชน์ของการซื้อบัตรทั้งมาเบิงทั้งซื้อบัตรนำหมอลำเสียงดังๆพี่น้องสิวิพากษ์วิจารณ์บ่ได้เด้
ครับผม
เพราะมันเสียงดังบ่มีผู้ใดยินเฮา
บ่ได้ยิน
ถ้าพี่น้องซื้อบัตรนี่ทั้งเบิงอยู่หน้าเวทีทั้งกดอุ้ยหน้าเวทีสนุกมากเลยหน้าเวทีบ่ม่วนบ่ม่วนพี่น้องสามารถเทศได้เลยเด้
เอา เพิ่นก็สิบ่ว่าบ่ม่วน
บ่เอา คนเฮามันมวนบ่คือกันเฮาสิไปบอกว่าอุ้ยเจ้าต้องมวนน้ำข่อยมวนน้ำข่อยบ่ได้
ตี้ เมนบ่ครับ
ผู้มวนผู้บ่มวนเราฟรี
เดี๋ยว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 
ครับผม
ฟรีอยู่แล้วแต่สำคัญเฮาเหรียญมวน
อีอีหยังอาจารย์
ขอยมีแนวเสนออยู่
ว่าจังได
เนื้อว่า
อันวันที่ยี่สิบสี่นี่มีบัตรผ่านประตูว่าบัตรเข้างานไง
มีหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอเด็ดค่าน้ำค่าไฟ
เศร้าเลยเศร้าเศร้าเศร้ารัตนศิลป์เหตุกรหมูเลยคณะแรก
เอา เฮ็ดยังไง
เป็นหยัง
เก็บบัตรออกจะไปเก็บบัตรเขา
เออเออเอาเพื่อสิบ่ซื้อเรากินเบิดก่อนบ่
เอาแล้วแต่แล้วเนาะอันนั้น
เอา
บ่สั่นกับนอนอยู่หันละอ่ะ
เอาคืออาจารย์แม็กกี้ก็ว่าดีเด้เปิดให้ล่างเละๆเข้ามาเขาก็ปิดประตูไว้
ครับ เออนั่นล่ะ
เออว่าคือว่า
มาได้เก็บตอนออกมานี่
เออ
จักบาทก็ว่ากันไปบาทนี่
เดี๋ยวเสียวเข่าที่ประซุ่มเอาพี่น้องเห็นว่างไหมครับเก็บบัตรออกได้บ่ครับ
โอ้ยเนาะเอา เอาละละผลงานเพลงแรกบักหลาร้องเพลงหยัง
รอยเล็บที่ระลึกครับ
รอยเล็บที่ระลึก
เอา
แล้วก็เป็นฝั่งฝั่ง แล้วก็น้องแนนนี่เอาน้องแพนดี้อะไรนะลูก หน้าเวทีบ่มีอาย
แม่นแล้วมีแต่ผู้เฒ่านั่งอยุ่น
แนนนี่ หลงมนต์คนสีซ้อแบบบ่เกินแม่นบ่ลูกโอเค แล้วก็พระเอกนางเอกอะ
จังว่ากัน
จังยางไปบอกเพลงเด้อล่ะเด้อ
<laughs>
เออ โอเคครับเริ่มต้นทรงพี่น้องเขานอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าประมาณสิบหกก่อนพี่น้อง
สิบเจ็ดกับคำฝอย ผู้ใดตด
เออ ขี่กับตัวผู้ใดว่ามันสิอดได้
โทษคนอื่นมองเห็นเท่าเส้นผม
เออ
โทษของตนมองไม่เห็นเช่นภูเขา
เออ
ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือจะทนตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไร กูศูนย์
ความฝันนี่บอเป็นตาเพิงเสือตั้งแต่กดตดอยู่ต้นก็โง่ขึ้นใส่ดัง ดังนั้นเสื้อยังบ่ได้ตดกับเสื้อบ่ได้แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมชาติคนขันบ่ตดตายเด้
มันแมน แมน เอากิลีทีค่ะ
ตายตัวเนาะ
ว้ายขอบ่ตดมาขอจีตายนั่นที่บัดนี้
เอาคนมันก็ประกอบด้วยอะไรธาตุทั้งสี่
สี่
ดิน
ดินน้ำ
น้ำลมไฟ ดินเป็นอันไหนกับกระดูกเท่าทานเท่านี่ล่ะ
ดิน ค่ะ
น้ำกับน้ำหูน้ำตานี่ล่ะลมกับตดนี่ล่ะไฟกับความร้อนในร่างกายนะต้องมีธาตุทั้งสี่เด้
เออ
เออเอานั่นละเอาเริ่มต้นจากน้องไออุ่นเลยครับส่งพี่น้องเขานอน
รอยเล็บที่ระลึกน้องไออุ่นปีชารัตนศิลป์อินตาเทยราชส่งพี่น้องเขานอนฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว มือปิดฤดูกาลที่งานรัตนศิลป์เนี่ยเด้อ
ร่องรอยเล็บมือน้องนางยังฝังอยู่บนต้นแขน เป็นดังรอยจารึกน้ำหมึกก็คือเล็บเป็นแบนจากคนที่เคยเป็นแฟ นติดต้นแขนไว้แทนหัวใจ ฝากรอยแล้วเธอก็ลา สัญญาว่าจะไม่ไปไกล สักวันจะย้อนมารวมใจพี่รอหายเจ้าไปไม่มา มันวนครับ เตรียมใจทาละเมอหาละลอยเตรียมใจทาละเมอหาละลอยหัวใจลอยสองแต่ห้อยเล็บเจ้าย้ำแรงเศร้าขึ้นนำห้อยเล็บจำมันต่ำอยู่ในใจห้อยเล็บจำมันต่ำอยู่ในใจใส่แต่มองยำใดไอ้ขึ้นไปไหลดานให้คิดถึงวันเหตุการณ์วันนั้นยังจำแอบดมแก้มนางน้องยังทำเป็นท่างอนเจ้าหยิกต้นแขนตอบแทนเพื่อการสั่งสอนสองแก้มเจ้าแดงสองตาก็ทำเป็นงอนพี่ยังคอยอ่อนวอนงอขอความเห็นใจ พอเจ้าหายโกรธก็ยังขอดูแผลเจ็บ ตำแหน่งรอยเล็บอีกเจ็บเสียจนเลือดไหล ที่บอกพี่ทำก็เพราะรักการห้ามใจเจ้าทำเอียงอายแล้วเอาผ้า พันแผลซึม
น้องไออุ่นรัตนศิลป์พบเจอตัวจริงวันที่ยี่สิบสี่
ใจมันปึงบ่ไหลลืมได้ง่ายใจมันปึงบ่ไหลลืมได้ง่ายถึงจะลืมพี่ใดแต่ทางอายบ่ลืมได้แต่ซึมซึมอยู่คนเดียวได้แต่ซึมซึมอยู่คนเดียวหัวใจเที่ยวต้องหาว่านังลืมอายเจ้าจากพี่ไปเหลือไว้แค่รอยเล็บมือเท่านี้นะหรือที่ถือว่าแทนหัวใจไปอยู่ไกลตาคงหาหยิกชายคนใหม่
เฮ้ย
แผลเป็นกลางใจฝากไว้ให้ชายหลายคนรอยเล็บที่เจ้าจะเรือในความรู้สึกพี่ยังสับสน อยากให้เจ้ากลับมาฟี ให้มาอีกซ้ำรอยอีกหน จะได้รู้จริงใจคนทุกวันพี่ทนอยู่กับรอยแผลเป็น มันเห็นละเป็นห้อยขาวแจงมันเห็นละเป็นห้อยขาวแจงมันแสลงใจเต้นตึกตึกที่ระลึกจากเจ้าผู้นั้นเป็นแปวอยู่วังใจเห็นยามใดแล้วหัวใจพี่ปวนให้ทบทวนละหวนถึงวันเก่า รอยเล็บบางเบา หยิกใจ